มาครับวันนี้มาดูครับกิจกรรมหลังเลิกงานครับออกกำลังกายกันหน่อยครับ ดวลกับแม่บ้านครับ ขอ ตั้งชื่อทีมก่อนนะครับ พ่อบ้าน vs แม่บ้านครับนับแต้มแบบเรียลไทม์เลยครับตอนนี้ผมมา1แต้มครับ กินชมพูครับลูกนี้1แต้ม บวก6แต้มเป็น7แต้มครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกกติกาก่อนนะครับก็คือเสมอแต้มนะครับแต่ว่าสนุกเปิดนะครับ ตอนนี้ผมมา7แต้มแล้วนะครับ ลูกนี้ครับจะบ่อยครับ7แต้ม7แต้มเป็น8แต้มครับ8แต้มแล้วนะครับมาครับ ทีมแม่บ้านบ้างครับ ไม่ธรรมดานะครับแม่บ้านผม ดูลูกนี้ก่อนครับนี่1ครับ8เหลือ1ครับ8เหลือ1เอ้ย8 8 8ลบ1เหลือ7ครับ7แต้ม7แต้ม นี่ดู เหลี่ยมครับ นี่ธรรมดาที่ไหน7ลบ6เหลือ1ครับมาครับเหลือ1แต้มครับ มาครับผมมา2แต้มครับไอ้หนุ่มแดงเดียวครับหมดแล้วครับ2แต้มดูแม่บ้านลูกนี้ครับ2เหลือ1โอ้ อีสาวแดงเดียวเหมือนกันครับ นี่ครับลูกนี้ครับเข้าสนุกครับ เข้าสนุกครับ ตามกฎกติกาครับสนุกเปิดครับเปิดครับเปิดให้เขาครับเปิดให้เขา ตอนนี้ผมมา1นะครับ ผมมา1สนุกเปิดครับ นี่ครับออกกำลังกายหลังเลิกงานครับ ดูลูกนี้ครับโอ้โหอีสาวแดงเดียว1แต้มหายครับแต้มหาย แต้มหาย แต้มหายแล้วนะครับ ดูลูกนี้ครับ โอ้ยหนาครับหนา หนาครับ มาดูช็อตนี้ครับนี่ แม่บ้านมา2แล้วนะครับแม่บ้านมา2ต้องปรบมือให้ครับลูกนี้ดูลูกนี้อีกครับดูลูกนี้อีก ดูช็อตนี้ครับช็อตนี้ครับ เขียวลูกนี้โอ้โหต้องปรบมือให้ครับโอ้โห2บวก3เป็น5ครับ ช็อกนี่ลูกนี้ตรงเลยนะครับแต่ว่าแป๊กครับ5ผมมา5ลบ4ผมมา1นะครับผมมา1ผมมา1ครับ ดูน้ำเงินลูกนี้ครับถ้าแทงลงไปผมเป็น6นะครับ ชิง 2-1 ชิง 2-1 ครับ เป็น6ครับจบแล้วครับไม้นี้ นี่ครับ ดูไม้นี้โอ้โห6บวก6เป็น12ครับผมชนะแล้วนะครับแต่ว่าแทงให้จบเกมครับ แต่ผมมาตกลงกับแม่บ้านอีกทีครับถ้าใครชิงดำก็คือชนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะแทงมาทำไมนะครับแต้ม <laughs> ก็คือแทงดำลูกเดียวชนะครับสุดท้ายครับหนูลูกนี้ครับ โอ้โห หนานิดเดียวครับ จบไหมครับมาดูครับลูกนี้ จบไหมครับ จบไหมครับ จบครับโอ้โห จบเกมครับแม่บ้านชนะครับจับมือหน่อยครับโอ้โห